ก๋วยเตี๋ยวเรืออโยธยา มีอาหารตามสั่งด้วยครับขับรถมาตามถนนสองศูนย์ สี่ศูนย์ครับมาจากอำเภอ พยัคฆ์ พยัคฆภูมิพิสัย นี่ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือครับอโยธยาอโยธยาศรี รามเทพนคร โอ้โหป้ายเขาสุดยอดเลย เดี๋ยวไปชิมหน่อย เปิดร้านยังเนี่ย
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วอ่ะ สั่งหรือยัง สองถ้วยเหรอ มีมีขายข้าวด้วยเหรอ
ค่ะ
ขายข้าวไหม
มีกับข้าวมีอาหารตามสั่ง
อ่ามีก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวเรืออโยธยา คนอยุธยาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าทำเป็น
ค่ะ
อ๋อ เอาข้าวสักจานหนึ่ง
ข้าว
กะเพราหมูสับ ราดข้าวหนึ่งจาน นี่บรรยากาศร้านโอ้มีร้านมีขายของชำด้วย ไกลๆร้านสะดวกซื้อ นี่ ให้ดูครับคลิปสั้นๆว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออโยธยามาอยู่ถึง อันนี้อยู่ในเขตอำเภออะไรอะครับเนี่ย ฮะ
นาดูนค่ะ
นาดูนครับอืม เพิ่งเปิดร้านแม่ค้ายัง ยังปิดของปิดถ้วยปิดจานนี่ดูเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ จานจานแบบเรือ เมนูเด็ดใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวเรืออโยธยา อ่าดูครัวเขาใหญ่มาก เราแอบส่อง ขอเปิดหม้อได้ไหมเนี่ย ไอ้ยาร้อนฉี่ไหมเนี่ย ควันขึ้นขลุงเลยท่านผู้ชม โอ้โห เดือดพลาดพลาดเลย เสียดายเราไปสั่งข้าว ไม่เป็นไร ข้าวสวยเลยก๋วยเตี๋ยวเรือฝีมือคนอยุธยาไหมเนี่ย หรือว่าไปเรียนมา เขาไม่ตอบอะครับ
เขาซื้อสูตรมาค่ะไม่ใช่คนอยุธยา
รถ อ๋อซื้อสูตรมา อย่าเสียดายน่าจะชิมดูถ้วยเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบข้าวล่ะ
ห้าสิบบาท
เก้าห้าสิบโอเคครับผมเอาเป็นคลิปสั้นๆคุยกับแม่ค้าแล้วนี่ก๋วยเตี๋ยวเรืออโยธยาขาวิ่งไปอำเภอ อ่ากุมภวาปี อยู่อำเภอนาดูน มีอาหารตามสั่งด้วย บรรยากาศร้านสุดยอด จริงเหรออ๋อเดี๋ยวดูหน่อยดิฟรีเหรอ อายาสุดยอดเลยนี่ ชิมก่อนปรุง นะ น้ำลำไยฟรี นี่ โอ้ เราชิมน้ำลำไยสองแก้ว อร่อยจริงร้านนี้อร่อยจริง ชื่อร้านว่า ก๋วยเตี๋ยวเรืออโยธยาอยู่ที่อำเภอนาดูนนะครับ เพื่อนๆผ่านมาก็มานั่งกินดูนะ ส่วนเนี่ยครัวเขาย้ายใหญ่ นี่เราส่องถึงครัวเลย นี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ไม่ว่าก็ไม่ได้อนุญาตให้ผมถ่ายนะแต่ว่าผม ถ่ายอ่ะจะเผื่อว่าเพื่อนๆผ่านจะได้เข้ามากิน โดยเฉพาะ ฟรีน้ำลำไยเนี่ยไม่ใช่น้อยนะ แล้วก็ผักบริการตัวเอง อ๋อเขายังไม่ได้คือมันเช้าอยู่ผมมาเช้าอยู่ แล้วก็มีขายของชำด้วย บรรยากาศร้าน มีหมายเลขโต๊ะเขียนถึงสิบสามโต๊ะ นี่โต๊ะสิบสามอยู่นอกหน่อย โต๊ะอินออน นี่ บรรยากาศ อ่ะ กินน้ำลำไยกินน้ำลำไยหน่อย เอามากินดูดิ สักแก้วหนึ่ง ตักเอาเองบริการฟรีนะบอกให้ ตักมาตักมา น้ำลำไย น้ำลำไยหรือน้องลำไยคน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  ลำไยขึ้นมาแล้วลำไยขึ้นมาแล้ว เออ ของฟรีไม่มีในโลก มีที่นี่ที่เดียวนาดูนนาดูน ใส่มาใส่มา ไม่รู้หวานขนาดไหนเดี๋ยวชิมแล้วบอกเพื่อนๆเดี๋ยว อ่ะ อ่าอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวอโยธยา หวานกลางๆท่านผู้ชม ไม่หวานมาก แบบนี้เบาหวานไม่ตามมาอ่ะผมจบคลิปก่อนดีกว่านะ ใครมาก็อย่าลืม เข้ามาคอมเมนต์ด้วย อันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ